ชีวิตคืออะไร ชีวิตเหมือนกับ ฝุ่นธุลี หรือฟองอากาศที่มัน ที่มันขยายตัวออก แล้วก็แตกระเบิดไปในที่สุด แต่ที่สำคัญก็คือมัน มันกลายเป็น เป็นความมหัศจรรย์ตรงที่ว่า ชีวิตไม่มีที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด ชีวิตไม่เคยมีที่สิ้นสุด มันเป็นการเปลี่ยนแปลง จาก ร่างกายที่มันหล่อหลอมเป็นอะตอม เป็นสสาร หลอมรวมเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยเซลล์ นับล้านล้าน หลายล้านหลาย หลายพันล้านเซลล์ที่เราเรียกว่าเจ็ดสิบห้าล้านล้านเซลล์ แล้วในที่สุดก็กลายเป็นชีวิต กลายเป็นตัวเรา กลายเป็นสิ่งที่เรามักจะ ไม่รู้ตัวว่าเราไม่ได้เป็นเพียงร่างกาย หรือสสารแต่เราคือพลังงานที่กำลัง ที่กำลังรู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่ ซึ่งแน่นอนมันเป็นการ ค้นหาความลึกลับของชีวิต ค้นหาความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ บนโลกใบนี้ซึ่งผมกำลัง กำลังถอดวงจรที่เราเรียกว่า implant ถอดรหัสลับของความเป็นมนุษย์ ที่มันอาจจะเริ่มต้นจาก สิ่งมีชีวิต ที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เซลล์เดียว จากเพียงแค่ แบคทีเรีย หรือโมเลกุล หรือหนึ่งอะตอมและสุดท้ายก็หลอมรวมกลายเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยเซลล์นับล้านล้าน มหาศาล หลอมรวมกันเป็นชีวิตที่มันไม่มีที่สิ้นสุด จากฝุ่นธุลีกลายเป็น กลายเป็นเชื้อชีวิตจากเชื้อชีวิตกลายเป็น เป็นพลาสมากลายเป็น กลายเป็นหยดน้ำ และหลอมรวมกลายเป็น ก้อนเมฆ ก่อนที่จะ สลายตัวตนกลับคืนสู่ท้องทะเล มันคือความมหัศจรรย์ของชีวิต ที่ทำให้ผม ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะ เพื่อที่จะค้นหา หรือค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ ชีวิตที่มันอยู่เหนือ อยู่เหนือข้อจำกัดชีวิตที่มันไม่มี ลิมิต ชีวิตที่ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นชีวิตที่มันแสนมหัศจรรย์ มันคือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ จากการขาดเขียนหนังสือ กว่า เจ็ดแปดสิบ เล่ม ที่ผมได้ใช้เวลาทั้งชีวิต หรือจากการทำคลิป YouTube เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และความ และความรับรู้ของชีวิตกว่า เจ็ดแปดพัน เจ็ดแปดพัน คลิปใน YouTube ที่มีกว่า สิบห้า ช่อง มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อน ให้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจ ด้วยความรักด้วยความรู้สึกโชคดีด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความอิ่มเอม มันไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณเป็นใคร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณกำลังรู้สึก คุณกำลังรู้สึกอะไรกับชีวิตคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรและคุณมีชีวิตอยู่ ทุกลมหายใจ เพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างไรบนโลกใบนี้ต่างหาก ความรู้สึกนี้ มันมันเกิดขึ้นกับ ชีวิตของผมแล้ว แล้วมันอาจจะส่งสัญญาณ เชื่อมต่อไปยังพวกเราทุกคนที่กำลัง แสวงหา หรือค้นพบประสบการณ์เช่นเดียวกับผม ซึ่งมันเป็น ช่วงเวลาสำคัญที่เราจะ ที่เราจะกลับมารู้สึกกับชีวิต ที่เราจะกลับมาอิ่มเต็มกับตัวเองอิ่มเอมกับชีวิต ซึ่งมันคือกระบวนการของการ จูนตัวเองสู่ความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด ที่เราเรียกว่า Warp Code วิธีการจูนจิตแบบ Infinity Code ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก การ อุทิศชีวิต การใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน หรือการ หรือการใช้ชีวิตเพื่อที่จะ เพื่อที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นรู้จัก จากความหลับไหล นี่คือความปรารถนาของพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ เราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างคนที่ขาดแคลน แต่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่ fulfill อย่างคนที่ ชิลๆกับชีวิต อย่างคนที่มองเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ผมเชื่อว่าเราต่างเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนี้ด้วยตัวเองผมขอให้ กำลังใจและขอ ขอประวประวารณาตัวที่จะถ่ายทอด สุดยอดประสบการณ์ของมนุษย์พันธุ์ใหม่ของการถอดอิมแพลนต์รหัสลับของสุดยอดมนุษย์ แก่พวกเราทุกคนที่สนใจที่จะมา โค้ชหรือจูนจิตกับผมส่วนตัวนี่คือความปรารถนาแรงกล้า ที่ผมหวังว่าจะได้ นำองค์ความรู้ทั้งหมดที่ ที่แสวงหามาช่วยชีวิต ถ่ายทอดและต่อยอดความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคน บนโลกใบนี้ ด้วยความรัก และความ ปรารถนาดี จากหัวใจครับ